หากพิจารณาจากแบบจำลองพฤติกรรมผู้บริโภค จะพบว่าเป็นแบบจำลองที่แสดงให้เห็นถึงสาเหตุ แรงจูงใจ หรือสิ่งกระตุ้นที่ผ่านเข้ามาในความรู้สึกนึกคิดของผู้ซื้อ หรือที่เราเรียกว่ากล่องดำผู้ซื้อ หากเราเข้าใจและเลือกใช้สิ่งกระตุ้นได้เหมาะสมตรงจุด ผู้บริโภคจะตอบสนองทางพฤติกรรมในรูปแบบต่างๆ หรือเกิดความอยากซื้ออยากได้นั่นเอง